ปองถูกด้วยเท่ด้วยจัดแล้วจัดไป เออว่าไป หล่อเท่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  สวัสดีครับยินดีกับสู่ TinKerBell Channel นะครับผมที่อยู่เกม ROV นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสกินใหม่นะครับผมวันนี้เป็นสกิน kriknak นะครับผมโมเดล เอส ที แอล หนึ่งหกสอง โอ้โหหล่อเท่มาก บอกเลยสกินนี้นะครับผมจะเปิดขายในมูลค่า เก้าสิบเก้า คูปอง ถูกด้วยเท่ด้วยจัดแล้วจัดไป เออว่าไป หล่อเท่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 โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวแอนิเมชันของสกินนี้กันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการตีธรรมดาของน้องก่อนนะครับ มันเป็นเหมือนขวด เปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮัลโหล โอเคข้ามไปที่ skill หนึ่งเลย โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ปล่อยไฟเป็นเหมือนแบบ ลูกๆปล่อยไฟใส่ฮีโร่นะฮะ เป็นลำแสงสีเหลืองทอง แปะ แปะ ได้อยู่ได้อยู่ในมูลค่าเก้าสิบเก้าคูปองผมว่า สวยอยู่สวยอยู่ โอเคไปที่ skill สอง เห็นมันผมไหม เป็นเหมือน เอ ไอ ซี หรือเปล่า หรือผมมโน อ่ะถ้าเป็นถ้าเพื่อนคิดว่าเป็นเป็นตัวอักษรอะไรก็คอมเมนต์ดูได้นะครับผม มองไม่ชัดอ่ะ อ่ะต่อไปดูกันที่ Ultimate Skill นะฮะ ก็คือกางปีกเหมือนเดิมอ่ะแต่มีลำแสงอยู่หน่อยนึงในลำตัวในลำตัวของฮีโร่นะ ก็คือจะมีแสงสี แดงเหลืองนะ โดดไปแล้ว เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ ไอ ซี หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ในการ ที่เราซื้อมาในมูลค่าเก้าสิบเก้าคูปอง Really good ครับทุกคนต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว ถือว่า น่าประทับใจสำหรับ สกินนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมต่อเลยครับผม
ยังยังยัง
เข้าแล้ว
โอเคโอเค
เข้าแล้ว
เห็นไปเกี่ยวเนี่ย เจ็บแผล
นี่ลงไปเลย นี่มันเจ็บมาก
เห็นมันเจ็บแล้วพี่หนอน ฟิกเกอร์
ไม่ไม่หมายถึงเมดมันจับไปแล้ว
เอาตัวนี้ เชี่ยยกไม่โดน
โอ้สวยครับ มาเติมได้ปะฝาก เจ็บตาย ฟ้า สวยครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ต้องเอาคลิปนี้ลง
อัดแล้วอัดเลย
พี่ก็ตัดฉากที่โดน first blood ออกดิ
พี่ก็ตัดฉากที่โดน first blood ออกดิ first blood ออกดิ
เจ็บตาย
สวยครับ
เฮ้ยรอดเหรอ สวยเยี่ยม
ตาย
ไปครับด้วง
เออเอาดิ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 
ดีพี่โลนหมด ยีน่ามาเติมอ่ะ พี่ผ่อนมีเลือกเข้าต่อปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
ไปอยู่ไปอยู่
สวยครับ
โอ้โหเชี่ยไม่ตายสักตัวเลยเหรอ
อายะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่มันมันไอเนี่ยมันอันตีไง หายาเอ้ย
ตีใส่อันตีเขาอีก
เกมนี้หนูได้คลิปแล้วพี่ไม่เป็นไร
โหแย่งคลิปกันเอง
หนูกด หนูกด record แล้วพี่หนูคลิปนี้หนูได้
ต้องกดอัดด้วยปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สัน
ใจเย็นใจเย็นเมดเอาเกินไหม ไม่เป็นไรครับป่าเดี๋ยวเราเล่นกันสามคนได้ สวยอุ้ย เข้มเกินเข้มเกิน โกเลมมานะ
ใจเย็นใจเย็นด้วงใจเย็น
ยี่สิบ พี่สอน
อย่าโดนมันล้าเด้อ อ๋อ พี่กิดโดนแล้ว เฮ้ยมันต้นเกมอยู่นะพี่ ดูเล่นเกมดีกว่า นี่ไงนี่ไง ได้ได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่แครี่ค้ำไม่อยู่
คือเลย
อย่าเขินเลยครับ
ไปอยู่ไปอยู่
เน้นฮาครับ
อุ้ยอุ้ยพ่อมันมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวพลิกเกมตัวพลิกเกมมาแล้วตัวพลิกเกม
อ๋อพี่โดดห้า
พี่พี่เอ้ยสวยสวยสวย พี่ผมโดนอันติ โอ้ยโอ้ยมันโดดสวน
ปิดไม่ได้เปิดลำโพง
สวย
อืม โดนเบิร์ด เจ็บเจ็บเจ็บนะพี่ มาถึงโลมันนะ เฮ้ยคิกซี่เอาเยอะเกิน
มาเอาคลิปเนาะ
เฮ้ย พี่สาวแย่งคลิปอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โคตรปั่นเลย
พี่ชื่อคลิปว่า พี่ชื่อคลิปว่า คิกซี่โหดโหดฟีดรีวิวสกินด้วง
เกินไปเกินไป
เห็นปะ คิกซี่โหดโหด ฟีดรีวิวสกินด้วง
กลางหน้าเล่นกลาง ยังไม่ทันได้เล่นเลย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่เราทำได้เราทำได้
โหมันได้ชัตดาวน์
โอ้โห โอ้น้ำตีมันขาดอีกแล้ว
ล้างไม่ได้ด้วยอันติมันนะ
อ่า
ไปที่บอกไปเนี่ย มีหน้าไม่ได้เปิดลำโพง
เปิดให้หน่อยครับ
ของกอง โอ้เล่นล่างเล่นเล่นล่างโดน
ร้องร้องเยน่าร้องโรมมิ่งไม่อัพแพดร้อง
ใจเย็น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 
มีกี่เอ็นนอมันเอาอย่าง
ปิดล่าง
โหเยอะมาก พี่ ยังไงสิ ผมไม่มีอันตินะ โอเคโอเคโอเค
อืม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 
ผมรู้พี่เกิดทัน
โอ้ขี้เกียจไล่วะ
เฮ้ยอยู่ในนี้เหรอ
พี่เราจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย
ตอน สวย
บนไหมเพื่อน เล่นเล่นบนก่อนไหม
ได้ครับ มีนันติเสียเพื่อนอยู่แล้ว
เนี่ย โอ้เอรันดอร์มันแบบ
อืม
<laughs>
จบแล้ว ตัดออกตัดออกตัดออก เฮ้ย
เอรันดอร์อยู่พุ่มหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาคองก็ได้มั้งดักดักเล่นมันก่อนไหมหรือว่าไง
ออก
ผมว่าดักเล่นมันก่อนก็ได้นะเนี่ย สวยเอาคองเลยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวโซนให้
คิดการเดินเกมไหมพี่
ฟีดกับดวงสกินใหม่
มิติใหม่การรีวิว ใช่พี่ถ้าเราแบกมันจะซ้ำคนคนอื่นนะ
เดี๋ยวผมถลุงเลยนะ ถลุง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย เอาดิเอาดิ
มัน เบอร์ลินกำลังวาร์ปกลับนะ อืมน่าเข้าลำจัดเลยอ่ะ
ไม่มีคีปอะ กลางอะ
หืมหืมหืมอะไรครับเนี่ย
สามวิมีอันติสามวิ
เฮ้ยโอ้โหดูเนนอ
เฮ้ยเล่นดอฟรีเล่นดอฟรี
สวยครับ เฮ้ยฮายาไม่ได้ลำอีกอะ อืมฝั่งนู้นน่ะได้ลำเนี่ยมันเข้ามาลำอีกแล้ว ยังไงครับด้วง
ถอยถอยก่อนยอม เอาชัวร์ เอา
มังกรอยู่
นี่สกอร์ด้วงก็ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่ฉันก็ไม่ได้
เอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวนึง
หลงบ้าน หลงบ้านตัวนึงเด็กหลง
ระวังระวังสวนนะพี่ ระวังมังกร พี่ชอนพี่ชอนพี่ชอน
ถอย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 
ธรรมดาเรียบ
รีก่อนก็ได้นะแล้วเอามังกรใหม่อีกรอบก็ได้เพื่อน
ครับเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาโซนแล้ว
มังกรกันเตะ
โอ้ยเอเลนดอร์ยิงแรงจัด
ถ้าตายแบบมี
โอ้โหมันจัด full damage เลยอะ พี่สอนผมให้ผมให้ เหมือนจะไม่ได้วะพี่
เทนดอฟฟรีมาก
ได้พี่ได้ ฟอร์มพี่ดีจัดเลยตอนเนี้ย แค่มีบางช็อตมันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคอะ
โหตัดออกนี่ไม่เหลือให้คลิปให้ลงแล้วนะ
ยกหมด
อืม
เอ็นรอตายนะ
จบเลยก็ได้นะเพื่อน
ได้ครับ ขออะไรขออะไร ไปยาก็เกินไป สวยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TinKerBell Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
夜の街迷いしけがれの乱暴。どこから来たないよミス。